บริษัท ซีดีไอเอสดีไซน์ จัดจำหน่ายและรับติดตั้ง digital door lock มีให้เลือกหลายรุ่น มีทั้งก้านยาว ก้านสั้น ติดตั้งได้ทั้งบานผลัก บานเลื่อน ติดแล้วชีวิตเปลี่ยน แค่เปลี่ยนลายนิ้วมือเป็นกุญแจ บอกเลยว่าไม่ต้องหากุญแจ ไม่ต้องพกกุญแจ มาดูฟังก์ชันการทำงานกันค่ะ
แต่
สามารถเข้าได้ด้วยลายนิ้วมือ สามารถเพิ่มลายนิ้วมือได้ถึง หนึ่งร้อย ลายนิ้วมือ เข้าด้วยคีย์การ์ด ทางร้านแถมคีย์การ์ดให้ สอง ใบทุกรุ่น สามารถเพิ่มคีย์การ์ดได้ถึง หนึ่งร้อย ใบ เข้าด้วยการกดรหัส สามารถตั้งรหัสได้ตั้งแต่ สี่ ถึง เก้า ตัว สามารถตั้งรหัสได้ถึง หนึ่งร้อย รหัส เข้าด้วยกุญแจ มีกุญแจให้ สอง ดอก กรณีถ่านหมดก็สามารถจ่ายไฟฉุกเฉินได้ด้วย ยู เอส บี Type C แต่ก่อนถ่านหมดจะมีเสียงเตือน กรุณาเปลี่ยนถ่านนะคะ คนที่อยู่ด้านในสามารถเปิดประตูได้เลยโดยโยกก้านโยกลง และเมื่อจะทำการล็อกเพียงแค่โยกก้านโยกขึ้น ทั้งภายในและภายนอกนะคะ การล็อกคือการยกก้านโยกขึ้นสำหรับบานเลื่อน ถ้าสำหรับบานผลักต้องการให้ล็อกอัตโนมัติ ตัวล็อกจะเป็น mortise อีกแบบหนึ่งนะคะ อันนี้เป็น mortise ที่ติดตั้งได้ทั้งบานผลักและบานเลื่อน mortise lock คุณภาพมาตรฐานยุโรป สแตนเลสเกรด สามศูนย์สี่ ไม่ขึ้นสนิมทนทาน ตัวเครื่องสามารถติดตั้งได้ทั้งภายในและภายนอกกันน้ำระดับ ไอ พี หกสิบหก สามารถเปิดผ่านมือถือได้โดยใช้แอปพลิเคชัน ที ที Lock สามารถตั้งค่ารหัสชั่วคราวหรือถาวรได้